สวัสดีคุณดูทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU นะครับผม คลิปนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Garena Call of Duty Mobile ครับผม โดยในคลิปนี้ครับผมผมก็จะจะทำการเล่นในส่วนของโหมด Battle Royale อีกเช่นเคยนะทุกคนเพียงแต่ ครั้งนี้ผมจะลองกดไปคนเดียวนะทุกคน อ่า จะเล่นทีมสี่แต่ว่าเราจะโดดลงไปคนเดียวนะทุกคน เพราะว่า สาเหตุหลักเลยหนึ่งมันฟาร์มง่ายดีสองเราเล่นตัวคนเดียวเราระแวงและเราเป็นคนขี้ระแวงเราจะไม่แบบ โผล่ไปให้ใครเขาเห็นแบบบ่อยๆนะทุกคน ไม่เหมือนกับเล่นทีมนะ ถ้าเล่นทีมมันก็จะแย่งของกัน แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องระวังเพราะว่ายังไงเพื่อนเราก็คอย save support เราอยู่เนอะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าผมกดไปคนเดียวนะผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูช่องเราแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ก็ถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับผม let's go โอเคผมเริ่มเกมกันแล้วนะทุกคนไปครับผม อันนี้ผมกดมาคนเดียวจริงๆนะไปเลือกแผนที่ก่อนผมจะลงคิวคัสเลยกันจุดฟาร์มที่ดีที่สุดนะทุกคน ถ้าไม่นับเกาะลอยฟ้านะ จุดนี้จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ฟาร์มได้ดีที่สุดเลย เป็นจุดที่ผมชอบลงบ่อยที่สุดและเวลาเล่น BR นะ ไปครับ landing ลงไปเลย นี่เข้าไปเต็นท์เลยรู้สึกว่าจะโล่งนะ ไม่มีใคร ไปครับผมฟาร์มหาปืนด่วน กระเป๋า เอามา ข้างหน้ามีปืน มีอะไรบ้าง โอ้โห อะไรวะเนี่ย แอล เอ็ม จี กับ เอส เอ็ม จี อ่ะ ไม่เอาอ่ะ แอล เอ็ม จี แม่งหนักเกิน เฮ้ย มีเสียงปืนข้างนอก แป๊บหนึ่งขอเข้าไปดูก่อน ไหน ใกล้ๆนี่หว่า เอ้ยเก็บศูนย์ก่อน นี่ไงยิง โอ้โหแม่งกระโดดหลบ อ้าวระยะนี้ก็ยิงถึง เอส เอ็ม จี แม่งดีกว่า แอล เอ็ม จี ผมไม่ค่อยชอบใช้ทุกคนแม่งหนักเกิน เรียบร้อยครับดาวไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ เอส วี ดี ดากูนอฟนี่หว่าเอามาเลย sniper ผมเป็นคนที่เล่น BR ต้องมี sniper ติดตัวอย่างน้อยหนึ่งกระบอกนะทุกคนเพื่อความชัวร์ในระยะไกลดังนั้นมันจำเป็น ไปครับเอ้ย มีคนเสียงเท้าอยู่ตรงไหน ข้างนอก ข้างนอกแน่ๆรู้และอยู่หลังผ้าใบสีฟ้าใช่ไหม ใช่ไหมชแวบโผล่มายิง เออจริงด้วยนะการคำนวณไม่เคยผิดพลาด ลาก่อน ไหนมีแล้วโอ้กระสุน sniper อีกแล้วแล้วก็ไม่มีปืนดีๆเหมือนเคยครับผมไปเลยเราย้ายจุดฟาร์มดีกว่า ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปในส่วนของคลาสอัปเกรดดีกว่ามันจะเป็นจุดม่วงๆอยู่ในแผนที่นะนี่ไง คลาสอัปเกรดนะมันจะอัปเกรดคลาสที่เราเอามาได้นะทุกคนจะทำให้ใช้งานได้ดีขึ้นแล้วก็ไวขึ้นด้วยอย่างเช่นถ้าผมใช้ เอ่อคราวเนี่ยถ้าเราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะเรียกหมาออกมาสามตัวนะ ถือว่าเป็นข้อดีนะแล้วก็จะไวด้วยเรียกได้ทีๆซึ่งคลาสหมาน้อยเนี่ยมันเป็นคลาสที่ผมใช้บ่อยสุดละใช้ในการหาคนเนี่ยดีที่สุด ก็ในคลิปนี้ผมจะทำการไปหา AirDrop Loadout เลยนะคลิปที่แล้วผมไม่ได้เก็บเนอะเพราะว่าผมยังไม่รู้กับระบบเนอะก็รู้แล้วว่ามันมี AirDrop สองประเภทคือ AirDrop เก็บ Loadout กับ AirDrop drop ของทั่วๆไปเนอะก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเก็บ Loadout เก็บ AirDrop อย่างนี้กันนะผมไปครับ let's go นี่ไง AirDrop ที่ฉันต้องการอุ้ย อะไรวะน่ะ แม่งเอ้ยเสียวโดนทับจริงๆเกมนี้ AirDrop ทับคนตายนะผมบอกไว้ก่อน AirDrop มันทับคนได้เนอะก็เดี๋ยวเก็บของก่อนบอกเลยทรัพยากรจำเป็นเพียบทุกคนโดยเฉพาะ Armor Repair เนี่ยผมเก็บสีม่วงมาเลย ดังนั้นผมจะเขี่ยสีเขียวที่เหลือเดียวทิ้งไปอ้าวแบตจะหมดขอต่อสายชาร์จแป๊บ นั่นไง loadout ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกันก่อนดีกว่านะเพราะปืนในเกมที่เขาให้มานี่คือแม่งโคตรกาก ต้องใช้คำนี้เลย ของแต่งมันไม่ครบมันไม่ถึงใจเว้ยเราต้องเป็นปืนที่เราเล่นและแต่งเองไปผมเปลี่ยน snipe ก่อน เอา ดี แอล คิว มาเอากดเดินทำไมล่ะนี่ ดี แอล คิว มาแล้วเดี๋ยวไปเก็บอีกกล่องนึงครับผมอยู่ตรงนู้นเลย ไป จะไปเอา Assault Rifle นะทุกคน อืมเดี๋ยวไปเอารถก่อน วงบีบไปแถวๆนู้นด้วย ต้องรีบไปเก็บครับ เดี๋ยวขึ้นรถดีกว่า รู้สึกว่าจะมีรถสปอร์ตด้วยนี่หว่านี่นี่นี่รถสปอร์ตใช้รถสปอร์ตน่าจะไวกว่า ทางดีๆมีให้ขับไม่ขับนะเราต้องขับขึ้นภูเขาอย่างนี้ มันต้องสไตล์นะซันโกคูจะไม่ขับแบบคนปกติจะขึ้นเขาอย่างนี้เลย รถสปอร์ตขึ้นเขาเว้ย ไปครับ เอาจริงๆผมชอบขี่มอไซค์มากนะในเกมนี้เพราะมันยกล้อได้ ไม่รู้ว่าพับจง พับจี Free Fire ได้หรือเปล่าแต่ว่าเกมนี้ทำได้แล้วหนึ่งเกมในมือถือนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย แม่งชิบหายรถมันเลี้ยวไม่ได้รถมันลอยอยู่ โอ้โห นี่แล้วผมมา ชนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ลงแม่งเลยแล้วกันเนี่ยดอกครับผม เอาเป็น อะไรดี เอช วี เค ไหม เอช วี เค แล้วกัน ชื่ออ่านชื่อถูกเปล่า โอ้โห ไม่เอาละ เดินเดินตีนเปล่าละทุกคน แม่งเลย นี่นะครับผมสอบใบขับขี่ออนไลน์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ตรงนู้นก็มีกล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปเก็บ เดี๋ยวไว้ลอง เอช วี เค ก่อน ถ้า เอช วี เค ไม่ดีเดี๋ยวก็ลองเปลี่ยนเป็นเออ ไอ ซี อาร์ ดู นี่ยังไม่เห็นคนนะทุกคน ไป เราวิ่งไปเลย เฮ้ยนั่นไงคน อ้าว หายไปในกำแพงแล้ว จริงๆระยะมันไกลเกินทุกคนมาแสดงผลไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอลอง หามุมเช็คคนอีกสักรอบนึงก่อน ก่อนข้ามไป เดี๋ยวโดนสอยกลางน้ำนะ เพราะเราไม่มีเรือ เดี๋ยวจะโดนสอยตายตรงนี้เอาซะก่อน เฮ้ยนั่นไงคน เอ้าหลังกูก็มีแป๊บนึง เปลี่ยน เอช วี เค มา นี่ไง โอ้โห อือหือ ความแม่นยำกู แรงดีดมหาศาล แม่งหนีไปแล้ว reload reload เดี๋ยวมันต้องอ้อมตรงนี้หรือเปล่า นี่ไงมาจริงด้วย เล็ง โอ้โห เออ น็อกดาวน์ ซ้ำเลยทันที แรงดีดมันยังมากอยู่นะ ผมว่าผมต้องปรับเปลี่ยนแล้วแหละ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น ไอ ซี อาร์ เลยโอเค แต่ก่อนอื่นขอดูของนี่ก่อน มีกระสุน มีแต่กระสุนปืนไม่ดีเลย เอากระสุน snipe มา เอ อาร์ ด้วย เฮ้ย ใครในน้ำมันมาอีกหนึ่ง เล็ง ยิง เออ ตาย ว่ายน้ำมาทำไมจ๊ะ จริงๆในน้ำมันก็สามารถตีเราได้นะ ไอ้นี่น่าจะบอทหรือเปล่า แม่งไม่สนใจเรา แม่งว่ายมาเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโดนน็อกในน้ำนี่คือเราไม่มีโอกาสรอดนะ เราตายทันทีนะคน โอเคผมตอนนี้เราก็สรุปได้แล้วว่าเราควรจะเปลี่ยนปืนได้ละ เพราะว่า ผมน่าผมว่าผมน่าจะแต่งมาผิดอะมันดูดีๆยังไงไม่รู้อะผมไปเล่น ไอ ซี อาร์ ว่ะ ไอ ซี อาร์ แรงดีดมันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่แรงดีดมีแต่ความนิ่งมันมีอยู่แล้วทุกคน มันแต่งเติมให้แบบว่าการคุมมันน้อยลงนิดนึงไม่ไม่ส่งผลนะ ถ้าคนคุมเป็นนะ แล้วก็สังเกตนะคนว่าปืน AirDrop ผมส่วนใหญ่อะผมจะทำการใส่ปลอกเก็บเสียงไว้นะทุกคน เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยความชัวร์ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอบอทหรือว่าเราจะต้องเจอคนมีเสียงปืนอีก นี่ไง ยิง ไม่ได้สังเกตเลย ผมเป็นคนฟังเสียงเท้าไม่เก่งนะใน บี อาร์ ตรงๆ map มันกว้างใหญ่ไพศาลทุกคน ถ้าเป็นใน เอ็ม พี Multiplayer มันยังฟังเสียงเท้าง่ายกว่า นี่ครับผม AirDrop สไลด์เก็บปืน ไหน ไอ ซี อาร์ วัน ลูกพ่อ เอามานี่ นี่เลย ไปผมได้ทำการวิ่งไล่ล่าหาคนนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมต้องขอเช็ควงข้างหลังก่อนเผื่อมีใครวิ่งมา มองซ้ายมองขวาระแวงแล้วเพราะว่าตอนนี้วง วงเริ่มได้แล้วคนมันเริ่มแต่คนมันยังเหลือสามสิบกว่าคนนะ ถือว่าเยอะนะสามสิบกว่าคนเนี่ย อืมเฮ้ยคนมาอีกแป๊บนึง หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อนยิง เอายิงไม่โดนนี่ความนิ่งเอออันนี้คุมง่ายขึ้นแล้วคุมง่ายขึ้นแล้ว ผมบอกแล้วไอ ซี อาร์ มันคุมง่ายจริงทุกคนเป็นปืนที่มือใหม่ควรเล่น บอกเลยว่าปั้นขึ้น skin ทองแน่นอนครับปืนนี้ ผมจะเอาขึ้นเพชรด้วย บอกได้คำเดียวเขาว่ามุมนี้นี่มันมุมขั้นสุดยอดทุกคนเป็นมุมหากินชั้นดีเลยเพราะว่ามันเป็นเนินเขา แล้วมันเห็นกว้างมากมีซอกหินนี่ไงมาอีกหนึ่งวิ่งไม่มองวิ่งไม่มองเล็งยิงเอ้าไม่โดนยิงไปอีกหนึ่งเข้าหนึ่ง ไม่โดน โดนสองเรียบร้อยตาย ซ้ำไปทันทีเลยบอกเลยผมมุมนี้มุมฟ้าประทานเว้ยแล้วมันอยู่ในวงด้วยผมว่าผมน่าจะอยู่ได้สักสองวงอะ มีน้ำมาอีกยิง ทัดเดียวผมล่วงกลางน้ำเลย เฮ้ยเหมือนจะเห็นใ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 นบ้านอีกไม่ใช่บ้านเขาเรียกอะไรโรงนา ใช่ปะ เห็นแวบๆใช่จริงด้วย โผล่มาสิ ลงมาข้างล่างแล้วลงมาข้างล่างแล้วยิงโดนหนึ่งนัด ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว สองนัดล่วงมาปั๊มยาตอนนี้มึงไม่ได้มองเหรอว่ากูอยู่นี่ โอ้โหมุมนี้มันมุมฟ้าประทานจริงเลยคนแม่งโคตรโกง บอกเลยว่าเหมาะกับสาย sniper อย่างผมมากเลย เมื่อกี้เหมือนจะเห็นตัวอะไรสักอย่างวิ่งผ่าน เอ่อไม่นี่ไง เฮ้ย หนึ่งนัด สองนัด ยิงกูไม่โดนละไซ มีไอ้ดอกลงข้างช่างมันนะของฟูแล้วเอ้ย นี่วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนไม่โดนอีกแล้ว หนึ่งนัดเข้าหนึ่งนัด สองนัดน็อกเอาท์สามนัดตายโอเค โอ้โหมุมแม่งดีจัดจัด ใครที่แบบเล่น sniper นี่จะต้องแบบ ต้องเล่นบนเขาคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เราจะต้องเน้นแอบนะคนบอกเลย sniper มีไว้ดีกว่าครึ่งทุกคนบอกเลย คุณมี sniper เล่นระยะไกลได้แน่นอน ถ้าคุณแม่นพอนะ ตอนนี้ได้เวลามองหาคนทุกคน บนเขาเหมือนจะไม่มีเฮ้ยมีคนมาแป๊บนึง กระโดดยิงยิงเลย เอาเอาโหยิงไม่โดน เอาเอาโดนโดนโดนมันเจ็บแหละมันเจ็บแหละน่าจะสักครึ่งนึง แม่งหลบหลังเนินไปไหน เฮ้ยยิงไม่โดนหรือ ยิงไม่โดนอีกแล้ว เออตายสักทีมันเหลือตัวหนึ่งข้างล่าง นั่นไงคานหนีไปไหน เออกูได้สองคิวแบบฟรีๆเว้ย เรียบร้อยเอ้ยมีอีกตัวหนึ่งสเปรย์ไป เอ้ยมันน่าจะเจ็บไปสักครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยว ไล่ล่ามเลยดีไหม ผมไม่กล้าวะ โอ้ยตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นก่อน sniper สองใบไม่โดน โดน โดนตายเรียบร้อย ไอ้นั่นมันเข้าบ้านไปแล้วไปผมตามเลยผมตามเลยมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน มันน่าจะเจ็บแหละ ไปครับเหลือสามคนสุดท้ายว่ะ สามคนสุดท้ายว่าไงเซอร์ไพรส์ตายเหลือสองคน เหลือสองคนเหลือสองคน ยิง เอา เอาจบแล้วเหรอเอาแล้วผมเผลอไปกดออกอ๋อเข้าใจแล้ว อีกตัวหนึ่งมันน่าจะตายอยู่เว้ยแล้วมันกำลังรอเครื่องบินมาส่งหรือเปล่า โอ้โห ก็เลยแพ้เลยจบเลยทีนี้ โอ้โหครับผมก็แชมป์นะคนแบบง่ายดาย ก็ ถือว่ามันก็ยากพอสมควรนะการเล่นคนเดียวแล้วเราต้องเจอสี่คนเราต้องแบบระแวงทุกรอบด้านเลย
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะคนก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนอะชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่อย่าลืมกดนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราเนอะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ